Madagascar Plan แผนลับของนาซีที่จะส่งคนยิวทั้งหมดไปปล่อยเกาะ ก่อนที่โลกจะรู้จัก Holocaust นาซีเคยมีแผนที่อาจ dark กว่านั้น มันชื่อว่า Madagascar Plan นี่คือแผนที่นาซีจะขนชาวยิวทั้งหมดในยุโรปไปปล่อยทิ้งไว้บนเกาะมาดากัสการ์แล้วปล่อยให้พวกเขาเอาตัวรอดกันเอง นี่ไม่ใช่การตั้งถิ่นฐานใหม่ แต่คือการกักกันมนุษย์ทั้งกลุ่มให้ตายอย่างช้าๆ จากโรค การขาดอาหาร การปะทะกันเอง และสภาพแวดล้อมโหดร้าย ในเอกสารลับของนาซี พวกเขาเขียนไว้เลยว่า เมื่อเวลาเหมาะสมจะย้ายคนยิวสี่ล้านคนไปยังเกาะมาดากัสการ์ โดยการควบคุมของตำรวจ เอส เอส และไม่อนุญาตให้ติดต่อกับโลกภายนอก สุดท้ายแผนนี้ล่ม เพราะนาซีไม่สามารถส่งเรือผ่านน่านน้ำอังกฤษได้ ซึ่งนาซีหันไปใช้ Final Solution แทน นั่นก็คือการฆ่าในค่ายกักกันที่โลกจำไม่ลืม แต่ถ้าวันนั้นเรือแล่นได้ เกาะหนึ่งในแอฟริกา อาจกลายเป็นหลุมศพกลางทะเลของคนเป็นล้าน